เรามาเที่ยว Freedom Park นะครับ สวนสาธารณะแห่งเสรีภาพ เพราะว่าเมื่อก่อนไนจีเรียนี่ถูก ล่าเป็นอาณานิคมครับ นี่ครับ Freedom Park สัญลักษณ์แห่ง เสรีภาพครับ อันนี้อยู่ใต้อาณานิคมของอังกฤษมาก่อนครับ พวกนี้ก็เลยพูดภาษาอังกฤษเก่งมากเลยครับ ที่นี่ได้อิสรภาพเมื่อปี 2503 ว่าเมื่อ 65 ปีที่แล้วนี่เองครับ นี่ครับคือสวนสาธารณะนะครับเนี่ย ทำไมสิ่งก่อสร้างมันเต็มไปหมดก็ไม่รู้ ตรงนี้เคยเป็นโรงพยาบาล ของ คุกแห่งนี้นะครับ
Space of some sort where you can come and have your drinks. You can
นี่หน้าตาของห้องขังเป็นอย่างนี้ครับ โอ้
see the earrings I'm wearing. I bought this from a vendor that
ว้านี่เป็นบ่อน้ำครับ สำหรับ น้ำใช้น้ำดื่มที่นี่ครับ ในสมัยก่อนนะครับ คุกนี้สร้างมา 140 ปีแล้วครับ
But the women that were here
ตรงนี้เป็นคุกสำหรับ ผู้หญิงครับ อยู่ตรงบริเวณนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับสภาพของคุกเดิมครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ ตอนนี้เลยเป็นสวนสาธารณะ คนมาเดินกัน แต่รู้สึกไม่มีใครนะครับยกเว้นพวกเรา
Room is about, and
ผู้หญิง สมัยก่อนครับ
gorgeous statue is here
ดูแลบ้าน
So they all tell a story.
แล้วก็ ใส่ตัวแค่นี้ครับ
Cell block B, this is cell block C.
นี่ครับ
On cell block C, we have the original
นี่ เป็นผู้หญิงที่ล่ำๆหน่อยนะครับ คอยดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี คุกนี้สร้างมา 140 ปีแล้วครับ นะไม่ใช่ว่าเล่นๆ ตั้ง <coughs> 140 ปีมาแล้วครับ บริเวณนี้เป็นศูนย์บัญชาการของ คุกแห่งนี้นะครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับคอยบัญชาการ นี่ห้องนอนครับเป็นอย่างนี้ ห้องคุกครับห้องขัง นี่ครับสภาพคนคุก ที่อยู่ในคุกนะครับ นี่ จบแล้วครับท่องเที่ยวดูคุก ตอนนี้เรากลับแล้วครับ สงสัยจะไปรับประทานอาหารกลางวัน นี่หิวหนักมากแล้วครับ